สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคมนะครับ ก็อันนี้นะครับมีลูกค้าเข้ามา 1 รายนะฮะเป็นเกม PS1 นะ The Legend of Dragoon นะครับ ซึ่งมันจะมี 4 แผ่นนะครับ เดี๋ยวผมลองเลยนะครับ ก็วันนี้ลูกค้าก็โอเคอยู่นะครับรายนี้นะใช้ทั้งโค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดคุ้มส่วนลดนะครับนะปัจจุบัน Shopee เขาจะสามารถใช้โค้ดได้ 2 อย่างพร้อมกันนะครับนะเข้ามานะครับ ซึ่งลูกค้ารายนี้วันนี้ก็โอเคนะครับ ใช้เข้ามานะ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู นะ ก็เนี่ยนะครับค่าของมันจะ4แผ่นผมจะราคา265นะครับเนี่ยแต่ลูกค้าเนี่ยใช้โค้ดมาเนี่ยนะครับเนี่ย265ค่าส่งลูกค้าไม่จ่ายเป็นศูนย์เพราะว่าลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีนะครับแล้วก็เนี่ยโค้ดส่วนลดนะครับลดได้อีก80 บาทนะครับ นะ265จาก80 80จาก265โอ้ 30% เลยอ่ะเฮ้ยวันนี้มี 30% เลยเหรอ เดี๋ยวผมต้องไปดูนิดนึง เดี๋ยวต้องดูว่าโค้ดวันนี้หรือว่าโค้ดเมื่อวานเพราะลูกค้าสั่งมาตอนกลางคืน อ๋อสั่งมาเมื่อวานช่วง 4 ทุ่มกว่าๆวันนี้ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่านะแต่เมื่อวานนี้ลูกค้าใช้มาโอ้ 30% เลยอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มเลยอ่ะเนี่ยถึงว่าจ่ายถูก เนาะ นะครับ นะ แต่265เนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะได้เยอะอะไรนะเนี่ย มันหักค่าธรรมเนียมไป45 บาทนะครับมันก็เหลือ220นะ220แล้วผมต้องแพ็คกล่องพัสดุใบหนึ่งห่อส่งนะฮะมันก็จะเสียอีกประมาณ5 บาทนะครับก็เหลืออยู่15 บาทนะ220ตะกี้นะก็เหลือ215ค่าแผ่นที่ผมต้องการเนี่ยแผ่นหนึ่ง50 บาทคืออยากจะได้ขายแผ่นหนึ่งให้มันเข้าผมอะ50 บาทนะ4แผ่นมันก็จะ200นะครับ215ลบไปอีกอ่ะเดี๋ยวใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้ นะค่าของมา265นะครับเสียค่าธรรมเนียม45นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเสียค่ากล่องพัสดุใบหนึ่ง5 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมต้องการแผ่นละ200นะครับเอ้ยไม่ใช่แผ่นละ50 บาทมันมี4แผ่น200นะครับเนี่ยมันเหลืออยู่15 บาท15 บาทผมคืนกำไรให้ลูกค้าตรงนี้15 บาทที่มันเป็นกำไรส่วนเกินเรียกว่าเป็นกำไรส่วนเกินเป็นกำไรที่ผม ไม่ได้ต้องการแล้วนะครับคือต้องการแค่ยอดตามนี้นะครับคือ ไอ้ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็จะมีตามนี้นะค่าแผ่นจริงๆผมได้เอาแค่200แล้วก็ค่ากล่องพัสดุใบหนึ่ง5 บาทแล้วก็ค่าธรรมเนียมจิ้มจะหัก44 5นะครับมันจะเหลืออยู่15นะ15เนี่ยผมก็คืนให้ลูกค้าเป็นกล่องใส่แผ่นเกมอย่างนี้ไปแทนนะครับ นะก็จะใช้วิธีนี้นะครับ นะ บางลูกค้าบางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันกำไรส่วนเกินมันเหลือเยอะเหลือจากอะไรเยอะแยะนะครับคือถ้าลูกค้าซื้อแผ่นเดียวมันจะไม่เหลือนะครับมันจะแผ่นละ67 บาทนะครับแล้วผมต้องเสียค่าธรรมเนียมมันจะ12 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเสียค่ากล่องพัสดุใบหนึ่ง5 บาทนะครับเนี่ย ใน 67 บาทเนี่ยแล้วมันก็จะเหลือแผ่นละ 50 เห็นไหมฮะมันจะเหลืออยู่อย่างนี้แต่ที่มาลูกค้าเวลาซื้ออะไรมากกว่า 1 แผ่นมันจะมีกำไรส่วนเกินเหลือเพราะว่าอะไรเหลือจากค่ากล่องพัสดุไงนะครับคือเนี่ยใน 67 บาทราคาต่อแผ่น 67 บาทที่ผมขายมันจะมีแฝงค่ากล่องพัสดุ 5 บาทไว้ทุกอันไงแต่ลูกค้าซื้อ 4 แผ่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบกล่องละ 5 บาท 5 บาท 5 บาทเหลือไว้3เนี่ย4แผ่นนะครับมันก็จะมี 5 บาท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 มันก็จะมีอยู่เหมือนกับ20 บาทนะเหลืออยู่ 20 บาทแต่ผมใส่กล่อง 5 บาทแค่ใบเดียวนะครับอีก 3 อันมันก็เลยเหลือไงนะครับก็เลยเหลือ 15 บาทเนาะก็อันเนี้ยอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับก็ตามนี้เนาะ ก็เสร็จแล้วพอมันมีค่ากล่องพัสดุเหลือเนี่ยผมก็ทำการคืนเป็นกล่องใส่ตลับใส่แผ่นเกมอย่างนี้ให้ลูกค้าไปแทนเนาะ นะครับก็เวลาซื้อพวก4แผ่นเกม4แผ่นในอะไรมันก็จะสามารถใส่กล่องได้เพราะว่ามันจะมีเหลือตรงนี้เนาะ นะ อันนี้แผ่นที่1เนาะเนี่ยก็ title นี่ผมเปิดให้ดูนะครับลื่นๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้สารภาพว่าก่อนผมจะอัดคลิปเนี้ยนะครับผม test มาก่อนและอัดคลิปมาก่อนรอบนึงแล้วมันไปถึงแผ่นที่3นะแล้วปรากฏว่าแผ่นที่3มันเสีย นะครับมันมีปัญหาแผ่นทำมาไม่ดีแผ่นเสียนี่ซึ่งก็คือแผ่นนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามา test ให้ดูเลยเนี่ยผมกล้าอัดคลิปใหม่แล้วผมมาบอกด้วยนะว่ามันมีแผ่นเสียเกิดขึ้นเนี่ย แล้วจะได้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยที่ผมบอกผมอะไรเพราะจะได้เอามา test ให้ดูว่าแผ่นเสียเวลาผมทำงานเสียเนี่ยเวลามาเปิดลองมันเป็นยังไงนะครับลูกค้าจะได้รู้แล้วก็จะได้เข้าใจนะว่าเนี่ยเวลาลองแผ่นให้แล้วมันก็จะรู้นะครับ นะแต่อันนี้ไม่เสียไม่อะไรนะครับเนี่ยเปิดเล่นลื่นๆเลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือแผ่นหนึ่งนะเนี่ย title อะไรอันนี้กดตัดไม่ได้ว่ะ นะต้องดูเนี่ยแต่ลื่นๆเลย นะครับ แล้วก็เปิดทีเดียวติดด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมลองมาแล้วรอบหนึ่งถ้ากับแผ่นหนึ่งแผ่นสองมันเปิดไปแล้วนะก็มันไม่พบปัญหามันไม่พบปัญหาตอนแผ่น3นะครับแล้วผมก็เลยแอบ test แผ่น4ตอนที่จะตัดคลิปด้วยว่าเอ้ยแผ่น4มันจะมีปัญหาเปล่านะปรากฏว่ามันมีปัญหาแค่แผ่น3แผ่นเดียวนะครับถ้ากับแผ่น1แผ่น2แผ่น3เนี่ยเปิดแผ่น1แผ่น2แผ่น4เนี่ยผมเปิด test ไปก่อนล่วงหน้าแล้วรอบนึงนะมันก็ไม่มีปัญหามันก็เปิดทีเดียวติดเนี่ยแล้วก็ลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับนะแต่แผ่น4ก็ไม่ได้ลองอะไรมากแค่ลองเปิด test ดูว่ามันโอเคไหมก่อนถ้ามันไม่โอเคจะได้แก้งานพร้อมกับแผ่น3เนาะ เนี่ยแต่อันนี้ก็คือโอเคเลยลื่นๆนะครับนะตามนี้ นะ เนาะ แล้วแผ่น3มันไม่โอเคถึงขนาดว่าอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่โอเคนะผมก็เลยลอง test อีกเครื่องหนึ่งด้วย เห็นว่ามันไม่ผ่านทั้งสองเครื่องเลยก็เนี่ย นะ ก็เลยต้องทำแผ่นใหม่ให้ นะ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องนึงมา test ด้วยนะไหนๆวันนี้มีลูกค้าแค่รายเดียวนะครับ จะได้เห็นลูกค้าจะได้เห็นว่าแผ่นเสียมันเป็นยังไงแผ่นใช้ได้มันเป็นยังไงจะได้ให้เห็นเลยนะครับ ผมลองให้2เครื่องเลยนะ วันนี้มีเวลานิดนึงเนาะมันไม่ใช่มีเวลาหรอกลูกค้าไม่ได้เยอะอะไรลูกค้ามีรายเดียว4แผ่น นะเนี่ยแผ่น2เห็นไหมก็เปิดเข้าเกมทีเดียวติดนะฮะ เนาะ แล้วก็ปล่อย title ทิ้งไว้มันก็จะลื่นๆเหมือนกัน นะครับ เนี่ยปล่อยมันไว้ title อะไรเงี้ย นะ มันมี demo หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่เวลา continue continue มันก็เข้าไปเช็ค save อะนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันก็จะเช็ค memory card save ที่จะมาเล่นต่อ ซึ่งมันไม่มีนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ ถ้ากด new game นะ เนี่ย ถ้ากด new game มันก็จะบอกให้ใส่ดิสหนึ่งนะครับ มันก็ทำอะไร test อะไรไม่ได้มากนะ แต่ก็คือเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้ นะ แต่ ปล่อยทิ้งไว้มันก็โอเคอยู่ มันก็ลื่นอยู่นะฮะ มันก็ไม่มี เสียงดนตรีอะไรสะดุดนะ แล้วก็เปิดทีเดียวติดตลอดเลย ผมก็เลยว่าฟันธงว่ามันแผ่นมันโอเค อันนี้คือแผ่น3ที่งานแก้ไขแล้วโอเคนะครับ นะ เปิดให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวลองปล่อย title มันทิ้งไว้ดูว่ามันขึ้น demo อะไร movie อะไรหรือเปล่า แต่ไม่น่ามีมั้ง movie อะไรมันน่าจะไปอยู่ที่แผ่นหนึ่งหมดเลยมั้ง ไอเกมนี้ มันไม่เหมือนกับ Final 9ที่วันก่อน test ที่เวลาปล่อยทิ้งไว้มันยังมีดื้อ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 อะไรแล้วก็ยังมีภาพ เหมือนกับเป็นภาพสไลด์นะ ภาพนิ่งฉายสไลด์อ่ะนะมันยังมีให้ดูมีให้ test นะแต่ไอ The Legend of Dragoon ไม่น่าจะมีมั้ง ถ้าปล่อยทิ้งไว้ นะไม่น่าจะมี เดี๋ยวลองดูแผ่นนี้แล้วกันนะ เนี่ยแต่แผ่นนี้คือโอเคนะผมก็ดูรู้อยู่ มันเปิดทีเดียวติดละไอ้ที่ว่าแผ่นไม่โอเคคือมันมีปัญหาเปิดทีเดียวจะไม่ติดเลยนะเปิดไม่ค่อยติด นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าผม test เนี่ยผมรู้เลยนะว่าแผ่นไหนโอเคไม่โอเคนะแผ่นโอเคก็คือเนี่ยมันก็เห็นอยู่ว่าเปิดทีเดียวติดแล้วเข้าไปเล่นลื่นๆเลย แต่ลูกค้า ไปเจอเครื่องลูกค้าที่มีปัญหา มันไปเจอตรงนั้นแทนนะฮะแล้วลูกค้าก็เปิดแล้วก็ไม่ลื่นไม่อะไรนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันเล็งปัญหาว่ามันเป็นที่แผ่นเนี่ยปัญหานี้ผมเจอจนไม่รู้จะแก้ยังไงนะคือผมก็พยายามแสดงให้เห็นพยายามพิสูจน์ให้เห็นหลาย ๆ คลิปแล้วว่า ถ้าแผ่นมันมีปัญหา มันไปเปิดเครื่องไหนมันก็ไม่ลื่นนะแต่ถ้าแผ่นมันไม่ได้มีปัญหาเนี่ยแล้วเจอเครื่องที่มันไม่ได้มีปัญหามันก็จะเปิดขึ้นลื่นๆเลย ไม่มี title ไม่มีอะไรขึ้นว่ะ มันมีแต่เสียงดนตรี แต่เนี่ยเปิดรอบ2ก็คือทีเดียวติดนะครับเนี่ยแล้วก็ เข้ามาเกมอะไรก็ไม่มีปัญหานะ แต่มัน test ได้แค่นี้เนี่ยนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวไปแผ่น4ก่อน อ๋อแล้วก็มีรีวิวจากลูกค้าที่บอกคือเครื่องเขาเล่นได้ปกติอะนะครับคือถ้าเครื่องมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมันก็จะเปิดเกมได้ปกตินี่เขารีวิวมาให้ที่วันก่อนเมื่อวานนี้เองป่ะหรือว่าไงเนี่ยนี่ ที่เขาสั่งเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอซามูไร Soul of the Samurai นี่เขาถ่ายให้ดูด้วยเนี่ยเขาเล่นกับเครื่อง P1 เนี่ยก็เปิดติดเนี่ยหน้าจอขึ้นอยู่เห็นไหม เขาเปิดให้ดูเลยนะครับเนี่ยเขาถ่ายรีวิวให้ดูเลยว่ามันเปิดติดเล่นได้นะครับเนี่ยผมนึกบอกผม test แล้วเปิดติดเล่นได้ถ้าเครื่องลูกค้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแผ่นมันไม่ได้มีปัญหาแล้วไงผม test แผ่นให้แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะเปิดติดขึ้นอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่ขึ้นอะไรส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาที่เครื่องนะเพราะว่าปัญหาที่แผ่นเนี่ยผม test ให้แล้วไง นะครับ เนาะเนี่ยแล้วผมก็พยายามเอามา อันไหนอธิบายได้ไหนพิสูจน์ให้เห็นได้ผมก็พยายามทำให้ดูนะจะได้รู้ลูกค้าจะได้เข้าใจ ว่าผม test งานอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีปัญหาจริงๆแผ่นพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาแผ่นที่ผ่านแล้วเนี่ย นะจะเห็นอยู่ว่ามันเปิดทีเดียวติดเห็นไหม เนี่ยแล้วพอดีไอ้คลิปที่หนึ่งอ่ะผมไปทำแผ่น3มาแล้วมันมีปัญหาก็เลยลบไปนะครับก็เลยไม่อัดต่อแล้วก็ลบไปแล้วก็ทำแผ่น3ที่มันแก้งานใหม่มานะครับที่มันแผ่นที่มันดีกว่าเนี่ยที่ว่ามันเปิดทีเดียวติดมาให้ดูนะฮะ นะก็อย่างที่บอกมาถ้ามันเราก็ผมก็อันนี้ผมก็แอบ test แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะฮะเนี่ยแผ่น3ตัวที่ไม่โอเคนะนี่มาลองดู มันเป็นยังไง เนี่ยมันไม่ยอมติดเห็นไหมมันไม่ยอมเข้าเนี่ยมันจะค้างอยู่ตรงนี้นานอ๋ออันเข้าเว้ยรอบนี้ <laughs> แต่ตอนที่ลองเปิดมันไม่ยอมเข้า แต่รอบนี้มันเข้าอ่ะ มันเข้าอ่ะเฮ้ย <laughs> เนี่ยพอเอาจริงๆมันดันเข้าเนี่ยบางทีนะบางทีแต่ผมทำใหม่แผ่นใหม่ไปแล้วนะแล้วก็อย่างที่บอกผม ตอนที่หลัง อัดคลิปอะไรเนี่ยผมก็ลอง test ใหม่อีกทีหนึ่งมันก็ไม่ยอมเข้านะก็เลยตัดสินใจทำแผ่นใหม่ขึ้นมาเลย นะแต่พอไอ้นี่แล้วมันก็โอเคว่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำยังไงว่ะแต่ถ้ามันทิ้งไปเถอะ มันมีจังหวะที่มัน test แล้วมันไม่โอเคอ่ะ มันดันเข้าได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงว่ามันเป็น Legend of Dragoon จริงๆนะไม่ใช่ว่าเอาแผ่นอื่นเอาเกมอื่นมานะ แต่เหมือนตรงนี้มันจะช้าไหม เนี่ยไอ้ต้องรอเนี่ย Legend of Dragoon นะ ถ้าเทียบกับแผ่น3ของไฟล์ตัวที่ผมคิดว่าดีกว่านะแผ่นที่ดีกว่า อันนี้มันน่าจะเข้าเร็วกว่านะ มันติดแต่มันช้านะผมว่ามันช้ากว่า อยากลองจับเวลาดูแต่มันไม่มีเครื่องจับอ๋อตัวนั้นได้นี่หว่ามือถือตัวนั้นได้ ผมว่ามันเข้าเร็วกว่านะ เนี่ยตัดมาหน้านี้เร็วเห็นไหม เดี๋ยวลองจับเวลาดูนะ เดี๋ยวผมตั้งในนาฬิกาจับเวลาดู อ๋อมันก็ตรงนี้มันก็ใช้เวลาพอๆกันอะ นาฬิกาจับเวลา เนี่ย นะ เดี๋ยวผมลองเปิดปิดใหม่แล้วกดจับนะ เอาจนมันถึงหน้าตรงนี้นะ จนมันเลื่อนมาถึงหน้าแล้วมีข้อความไอ้ตัวอักษรไอ้คำสั่งตรงเนี้ยขึ้นนะเนี่ย เปิดปุ๊บกดจับเวลา นะให้มันวิ่ง เปิดเครื่องมาลองดูนะแผ่นที่โอเคกว่านะ แล้วเดี๋ยวพอไปถึงหน้าตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมกดหยุดนะ รอมันขึ้น เดี๋ยวรอมันตัวอักษรขึ้นแล้วหยุดนะ เนี่ยเว็บปุ๊บ43 วินะครับนะ43 วิ แล้วลองดูแผ่นที่ตอนแรกที่ผมเทสแล้วมันไม่โอเคผมว่ามันเปิดยาก นะแต่ไปมาพอจังหวะเนี่ย พอจังหวะอัดใหม่อะไรใหม่ทำแผ่นใหม่แล้วมันดันมาติดอ่ะมันชอบเป็นอย่างเงี้ยบางทีนะแต่ตอนนั้นผมเทสแล้วมันไม่เอ้ยลืมอัดเดี๋ยว43นะ reset ใหม่เนี่ยวางไว้ตำแหน่งเดิมนะแล้วก็เปิดเครื่องแล้วค่อยๆมากด นะจะได้เหมือนกัน แล้วลองดู มันดันเข้าได้ปกติเลยนะ แล้วทำแผ่นใหม่แล้วด้วย <laughs> ว่าบอจริงๆเลย แต่นานกว่าแล้วเนี่ยดูดิ นานกว่าอยู่นิดนึง เนี่ยตรงนี้ยังไม่มาเลย เนี่ยเอามาละ ช้ากว่าอยู่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวรอให้หน้าจอมันแวบแล้วก็มีตกสอดเดี๋ยวแวบอ่ะปุ๊บเนี่ย52 53นะ กว่าจะขึ้นเห็นไหมมันอ่านนานกว่าเนาะแต่ตอนแรกคือมันไม่ยอมติดเลยนะหน้านี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเทสอีกเครื่องหนึ่งให้แล้วกันนะ ก่อนจะไอ้นี่กันนะก่อนจะ จบคลิป ผมเปลี่ยนเครื่องหนึ่งมาเทสให้ เอาเครื่องนี้ ลองเครื่องนี้ดู แผ่น3แผ่นไหนวะอ๋อแผ่นนี้แผ่นที่ไม่โอเคดู ดูว่ามันติดไหม <laughs> ตอนแรกก็คือเทสกับเครื่องนี้ก็ไม่ติดนะ มันมีติดบ้างแหละบางจังหวะมันมีติดบ้างแต่มันก็ไปค้างตรงโลโก้เข้าเกมนะฮะมันก็ไม่ยอมเข้า เนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเข้าหน้านี้นะ แต่ มันจะมีบางจังหวะที่ผมเทสแล้วมันติดอยู่แล้วมันไปเข้าหน้า ไอ้ครั้งที่โลโก้ถัดไปอ่ะ อันนี้ลองเล่าสองดู เข้าไหม เนี่ยมันก็ไม่ยอมเข้าก็โอเคแหละก็ทิ้งไปเถอะ <laughs> แผ่นมันไม่โอเคอย่างงี้มาลองเนี่ยแล้วไม่ใช่เครื่องนี้มันจะไม่ติดนะเครื่องนี้มันจะไม่ดีอะไรนะ เนี่ยผมลองเอาแผ่น3ที่ทำงานใหม่ ให้ดูเนี่ย นะเครื่องนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ เห็นนะมันมีเนี่ยมันมีเปิดติดยากอยู่เนี่ยเครื่องนี้พิสูจน์ <laughs> ได้อยู่เนี่ย ถ้าแผ่นเนี่ยทำใหม่แล้วไปติดเปิดติดง่ายนี่เห็นไหมมันเข้าให้ นะ มันเข้าให้อย่างนั้นทิ้งไปเถอะ <laughs> นะแต่เครื่องนั้นมันแสดงว่าเครื่องนี้หัวอ่านดีพอสมควรนะมันยอมเข้าให้ว่ะแต่ตอนที่ ก่อนจะลบคลิปทิ้งมันไม่ยอมเข้านะโทรมาลบคลิปไอจะอัดใหม่แล้วทำแผ่นใหม่แล้วมันเข้าให้นะเนี่ยแผ่น3อันนี้เข้าได้ปกติเลยเห็นไหม นะ แล้วก็เดี๋ยวเทสอีกแผ่นหนึ่งอะนะครับเพื่อความแน่ใจเนี่ยเห็นนะเครื่องนี้ก็เล่นได้อยู่ไหมฮะไม่ใช่เครื่องเสียนะ แต่แผ่นนั้นมันเปิดไม่ติดจริงๆ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมลองแผ่นสีให้อีกรอบหนึ่ง นะ เนี่ยไม่ใช่เครื่องนี้มันจะไม่ดีนะ มันก็ดีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับดีมากนะ หัวอ่านมันสู้เครื่องนั้นไม่ได้เห็นไหมเครื่องนู้นอ่านติด พอลองใหม่แล้วอ่านติดตลอดเลยแต่พอเครื่องนี้เนี่ยเปิด2รอบไม่ยอมติดนะ เนี่ยเห็นไหมเครื่องนี้แต่แผ่นที่ทำงานโอเคมาแผ่นมันอ่านง่ายไงแผ่นมันทำมาดีอ่านง่ายต่อให้หัวอ่านสภาพแย่นิดนึงมันก็ยังติดเห็นไหมฮะ นะแต่ถ้ามันแผ่นมันไม่ดีมากๆหัวอ่านเริ่มแย่หน่อยมันเห็นแล้วว่ามันไม่ติด เนาะเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่หัวอ่านนะครับนะ นะแต่ก็คือตรงเนี้ยผมก็พยายาม อยากให้ลูกค้ารู้ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเราเล่นได้อะแล้วเล่นได้แล้วไม่มีปัญหาจริงๆอะแสดงว่าหัวอ่านอะมันโอเคมากๆนะครับที่บอกเนี่ยมาเปิดได้ทุกแผ่นไม่มีปัญหาเลยแสดงว่าหัวอ่านลูกค้าอยู่ในระดับที่ดีดีมากอยู่ เนาะ นะครับ นะมันก็เป็นการดีอะนะครับถ้าหัวอ่านเราเล่นได้นะ ก็คือเครื่องเนี้ยถ้าผมเอาไปจูนอีกหน่อยนึงมันอาจจะมาเปิดแผ่น3เนี่ยที่ว่าไม่แผ่นไม่ดีเนี่ยติดเหมือนกับเครื่องนู้นได้แต่มันก็จะอ่านช้าเห็นไหมเพราะว่าแผ่นมันไม่ดีอะพอแผ่นไม่ดีมันก็จะมีการอ่านช้าเห็นไหมที่ผมจับเวลาเนาะ นะ เนี่ยเห็นไหมแผ่นอื่นติดหมดเลยอันนี้แผ่นหนึ่งนะอันนี้ผมใส่แผ่นหนึ่งเห็นไหมก็ติดอยู่นะครับ เนาะเนี่ยจะก็พยายามพิสูจน์ให้เห็นแสดงให้เห็นว่ามันเครื่องหัวอ่านไม่ดีอะไรมันเป็นยังไงนะแผ่นไม่ดีทำมาไม่ดีมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองฟุกๆลองแผ่น3อีกรอบนึง นะแผ่น2ผมไหนๆลองก็ลองให้ครบแล้วกันอ่ะแผ่น2ด้วยอ่ะ นะลองให้ครบละยอมเสียเวลาหน่อย นะ แล้วเดี๋ยวผมเขียนเลขเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ อันนี้แผ่นที่4นะเนี่ยเลข4มันก็บอกอยู่นะ ผมเขียนเลข4ลงไปนะจะได้ ลูกค้าดู นะ เนี่ยอันนี้เสียงก็ติดแล้วเนี่ยนะครับเสียงก็แผ่น2นะ อันนี้แผ่น3นะครับ